สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้เนาะ เรื่องโอ้ได้ The Empress เลยนะ ก็ดีเนาะแต่เจอ7ดาบก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ ให้เรามาระวังผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตเรานะ <laughs> นะเราชาวราศีตุลนะระวังระวังนะ ปากหวานก้นเปรี้ยวก็มีนะ <laughs> ระวังเอาไว้ นะคะ มีเงินเก็บเงินมีทองเก็บทองนะคะ <laughs> ระวังขโมยอะไรเงี้ย นะ ยิ่งมีเยอะยิ่งตกเป็นเป้า เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญนะ อย่าล่อเป้านะ ตัวเองมีอะไรเก็บ เงินเก็บทองไว้ดีๆกับตัวนะคะ ไม่ต้องไปโชว์เขามาก บางคนแบบ นะใส่ทองอวดรวยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ไม่ได้เลยนะตัวเองเรามาระวังเอาไว้นะ อาจจะเสียนะ <laughs> เนี่ยมันมีไพ่เสียไปดูได้คิดหนักเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านะคะในช่วงนี้เก็บทรัพย์สินที่มีค่าไว้ให้ดีๆ อย่าอวดรวยนะคะช่วงนี้นะ ไม่ต้องอวดรวยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีข้อเสียตามมาหลายอย่างนะ อย่างเช่นสรรพากรอาจจะเข้าก็ได้ ใคร <laughs> จะไปรู้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรามาระวังแล้วกันนะคะในช่วงนี้นะคะ มีคนพร้อมที่จะฉกฉวย นะ สิ่งที่มีค่าอะไรที่คุณโชว์เนี่ยนะคนเขาอยากจะได้เพราะนั้นคุณอาจจะ lost ได้นะเนี่ย lost เก็บมาทั้งชีวิตบางคนนะคะ จริงๆ นอกจากจะหมายถึงมันอาจจะหมายถึงการตกหายอย่างนี้ก็ได้นะเพราะนั้นคือใส่ไปก็สำรวจตะขงตะขอให้ดีๆด้วยนะ บางทีแบบโอ้โหไม่ทันดูไม่ทันระวังเนี่ยร่วง หายไปน้ำตาตกในได้เช่นเดียวกันนะบางคนหาไม่เจอเนี่ยเห็นไหมหายไปแล้วหาไม่เจอบางทีนะไม่ทันระวังตัวเองนี่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะเอาเป็นว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นของหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีคนบางคนแบบคอยฉกฉวยไปจากตัวเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวก็ได้ เพราะนั้นก็ระมัดระวังค่ะ เก็บทรัพย์สินมีค่าไว้ในที่มิดชิดนะ เก็บเอาไว้บางคนบอกเก็บไว้ได้ยังหายได้เลย แสดงว่ามีไส้ในค่ะ <laughs> มีสปายหรือเปล่ามีคนที่แบบว่าเขารู้หรือเปล่า อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเราก็ได้นะคะคนภายในบ้านนี่แหละนะ มาเอาของเราไปทรัพย์สินส่วนตัวอะไรบางทีนะเวลาเราเก็บไว้ก็ยังหายได้อีก นะ เพราะนั้นคิดว่าเขาไม่รู้คิดว่าเขาไม่เห็นแต่อาจจะเป็นพวกแม่บงแม่บ้านระวังนะ บางทีนี่คือแบบ มันล่อตาล่อใจอ่ะบางทีคนเขาลำบากมาเขาก็อยากจะได้อะไรอย่างนี้นะ อ่ะเอาเป็นว่า ไพ่ขึ้นมานี่ให้ดูแลทรัพย์สินให้ดีๆ ให้ระวังคนที่อยู่ใกล้ตัวให้ดีๆนะคะนะคะระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะคะ มีโอกาส คือเสียไปแล้วไม่ได้คืนนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะไปแล้วไปรับไม่กลับมานะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ก็ได้ไพ่ The Empress ติดตัวค่อนข้างที่จะดีนะถือว่าธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือการทำงานอะไรถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะต้องอาศัยความรู้ความชำนาญความฉลาดเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหาอาจจะมีบางคนที่มีรับงานมาเยอะนะ เงินทองไหลมาเทมานะคะงานเยอะก็สามารถ handle ได้เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณต้องคิดคืออะไรที่เราสามารถรับได้ก็เอาเท่าที่เราทำไหวนะจ๊ะอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอทำไม่ทันแล้วมันเสียเครดิตเสียชื่อไม่ work มันไม่คุ้มค่านะคุณมีไพ่5ถ้วยมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาอะไรที่มันเยอะเกินไปอย่าเห็นอย่างงกอะนะอย่างงกจนเกินไปเอาเท่าที่เราไหวมันต้องมี limit ทุกคนมันมี limit หมดแล้วนะคะทำได้เท่านี้ก็คือเท่านี้จำเป็นต้องปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธนะคะแล้วก็ให้เหตุผลกันไปว่าไม่ได้เพราะนู่นนี่นั่นงานเยอะนะถ้าลูกค้ารอได้ก็โอเคก็ว่ากันไปนะคะก็ต้องมีเงื่อนไขไปอย่าไปรับปากสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ดีนะคะไม่โอเคนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการใส่ใจก็ต้องใส่ใจทุกสิ่งอย่างเรื่องของงานที่เราทำเราก็ต้องใส่ใจนะคะต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะบางทีบางอย่างเนี่ยคืออย่างที่บอกนะคะว่าคือโดยเฉพาะเวลาที่เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยนะคะคือ limit เนี่ย บางคนก็คือทำได้สิ่งที่สำคัญในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเป็นคนที่เข้ามาจัดการนะคะเรื่องจัดการระบบงานจัดการกับผู้ร่วมงานเนี่ยให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือว่าใช้คนให้ถูกกับงาน นะนึกออกไหมอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณมี ความสามารถในการจัดการคือใช้ความนุ่มนวลความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจนะคะอันนี้คือหลักใหญ่ใจความนะคะแต่มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียเวลาที่เรานุ่มนวลเกินไปใจดีเกินไปมันจะเป็นข้อเสียที่ทำให้บางคนที่ฉกฉวย ขี้โกงขี้เกียจอะไรเอ่ยตอแหลเก่งโกหกเก่งมันก็เปิดช่องอ่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าให้มันพอดิบพอดีนะคะไม่ใช่แบบใจดีเกินไปก็ไม่ดีเพราะมันจะทำให้งาน มันไม่เสร็จอ่ะ นึกออกไหมคือความใจดีมันต้องมี limit <laughs> มันมีขีดจำกัดข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้ง พระเดชและพระคุณเขาเรียกนะ มีทั้งใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งนะอ่อนอย่างเดียวไม่ได้นะคะแบบนั้นมันจะทำให้เนี่ยเห็นบอกไหมทั้ง5ดาบ7ดาบมันจะทำให้คนอื่นเขาแบบ รู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงนั้นอ่ะเป็นคนใจอ่อนเนี่ยพูดอะไรไปอู้ยทำตัวน่าสงสารอะไรเงี้ยอีนี่ใจอ่อนเลยนะคะเหมือนกับเนี่ยเหมือนเปิดเพจบริจาคเงี้ยนึกออกไหมเนี่ยนะชีวิตลำบากอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นต้องโอ้ยรันทดมากเลยสุดท้ายมันเปิด บริจาค ทั้งๆจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ลำบากอย่างที่เห็นก็ได้เขาอาจจะสร้างภาพก็ได้แหมก็คนไทยโอนไวนะคะ เขาชีวิตเขาน่าสงสารจังเลยอะไรเงี้ยโอนไว คุณก็ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้อย่างง่ายดายนะคะบางคนก็คิดในแง่ดีเอาไว้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะก็เงินเล็กๆน้อยๆให้ไปก็ให้ไปเผื่อบางทีเขาอาจจะลำบากจริงๆก็ได้เลยโอ้ยอีนี่คือวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็มันก็แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันขึ้นอยู่ความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณไม่ได้มองว่าพวกนี้เป็นมิจฉาชีพ ก็โอเคนะคะแต่แค่จะบอกว่าลักษณะไพ่คือเนี่ยก็พอเราเป็นคนใจอ่อนนะคะใจดีเกินไปมันก็จะทำให้เรานะถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบได้อยู่ตลอดเวลาโดยที่คุณอาจจะไม่ใส่ใจก็ได้นะบางทีคุณก็ไม่เป็นไรฉันรวยฉันโอเคนะฉันไม่รู้สึกเดือดร้อนก็โอเคจัดไปนะคะเนี่ยฉันไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรนะคะกับการที่ต้องให้เศษเงิน <laughs> นะก็โอเคนะอันนั้นก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแต่จำเอาไว้ว่าเมื่อวันใดก็ตามคือมันเป็นทัศนคติที่เบี้ยวๆอ่ะเอาดีๆมันเบี้ยวเพราะมันให้รู้สึกว่าแปลว่าชีวิตคุณน่ะคุณชอบที่จะให้คนเอาเปรียบไปหรือเปล่ามันก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคือมันเป็นการส่งเสริมส่วนหนึ่งนะลักษณะไพ่คือคุณส่งเสริมให้คน พวกนี้เอาเปรียบกันไปเรื่อยๆมันเป็นการสร้าง pattern ที่ไม่ดีนึกออกไหมคะเหมือนกับพวก รวยอ่ะแต่ก็ยังขี้เกียจก็ยังมาขอทานเรื่อยๆโดยการทำตัวน่าสงสารน่ะแล้วพวกนี้ก็จะไม่ทำอะไรเลยนึกออกไหมก็คอยแบบเป็นปลิงดูดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับอาศัยความใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นการสร้างนิสัยที่ไม่ดีด้วยนะเอาดีๆนะเหมือนกับว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในระบบที่ทำให้คนแบบ ทำตัวเป็นภาระไปเรื่อยๆอ่ะ นะอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยบางทีคือ อย่างที่เขาบอกนะคะว่าทุกอย่างความใจดีเนี่ยมันควรจะมีข้อจำกัดเนี่ย มันควรจะมี limit มันควรจะมีข้อจำกัดมันไม่ใช่แบบจะใจดีไปซะทุกสิ่งอย่างมันก็ไม่ไหวเพราะมันจะสร้างคนที่ไม่ดีเพิ่มขึ้นในโลกใบนี้นึกออกไหมคะ มันก็ไม่ค่อยดีเนาะแล้วคนพวกนี้ก็อาจจะไป คือบางคนก็อาจจะไม่พร้อมที่จะให้ก็ได้นะเอาดีๆสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะเริ่มจะปรับเปลี่ยนเนี่ยแต่ไพ่บอกในโลกเรื่องของการ balance มากขึ้นนะคุณได้ไพ่ Temperance เพราะฉะนั้นก็ ดูเหมือนว่าเนี่ยก็ รู้จักที่จะ control ตัวเองบ้างไม่ใจดีจนเกินไปอะไรเงี้ยเหมือนกับจะเริ่มเข้าใจละ ส่วนหนึ่งอะไรอาจจะเรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองก็ได้เพราะนั้นก็จะเห็นว่าลักษณะของไพ่คือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น เป็นแนวโน้มเพราะอาจจะมันอาจจะให้ความรู้สึกว่าเราเสียเยอะเกินไปก็ได้นะ เหมือนกับซึ่งจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไอ้นี่ก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะที่เราไม่ควรที่จะปล่อยให้คนคนหนึ่งอะคนเหล่านั้นเนี่ยมาเอาเปรียบเรามากเกินไปมันก็ไม่ดีหรอกนะคะคือความใจดีมันดีได้ในกับคนที่สมควรที่จะช่วยไงมันไม่ได้หมายความว่าดีได้กับทุกคนมันไม่ใช่มันก็เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาที่เราต้องไปดูแล take care ใครเนี่ยเราก็ต้องรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบามีทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งอันนั้นจะดีกว่านะคะมันจะสามารถทำให้ที่คุณคุมลูกน้องได้นึกออกไหมเพราะไม่งั้นคุณจะคุมเขาไม่ได้ เราเจอกันมาเยอะนะเจ้านายใจดีใจดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือโดนกันทั้งนั้นนะคะ นะโดนอีลูกจ้างนี่แหละ <laughs> ทั้งนั้นนะเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าให้ปรับเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติก็จะเป็นลักษณะนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยไม่ตกเป็นคนโง่อะไรเงี้ยไม่ตกเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้น ทีนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของการทำงานในลักษณะที่เป็นบริษัทเป็นลูกจ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไหมมันยังไม่อะไรไหมคือจะเห็นได้ว่าเนี่ยในช่วงนี้นะมันเหมือนกับเราอาจจะ อาจจะขาดการใส่ใจอะไรบางอย่างไปหรือเปล่ามันเหมือนกับว่า ขาดการใส่ใจแปลว่าบางทีอ่ะเราอาจจะ เขาเรียกอะไรเรารับงานมากเยอะอย่างที่บอกไปตั้งต้นนะคะว่างานที่เรารับเข้ามาบางทีต่อให้เราเป็นลูกจ้างนะ ความสามารถมันมีก็จริงแต่ว่าทุกอย่างมันก็คือมันก็ควรจะทำได้แค่นี้บางทีเรา handle ได้เร็วอ่ะอาจจะเป็นคนทำงานเร็วด้วยนะคะพอเป็นคนทำงานเร็วปุ๊บโอ้อีกคนนั้นก็โยนมาให้อีกคนนี้ก็โยนมาให้ ตายห่าพอดี <laughs> ทำงานแบบไม่มีวันหยุดพักผ่อนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะคือบางครั้งเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยความใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าเราก็ต้องแบบ รู้จักปฏิเสธบ้างนะคะหัดปฏิเสธบ้างแล้วบอกไม่ไหวแล้วทำไม่ไหวแล้วบ้างนะคะอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะว่าท้ายสุดแล้วเรามันกลายว่ามันเป็นโหลดมาอยู่ที่เราคนเดียวนี่เราลำบาก นะคะบางทีมันจะทำให้ประสิทธิภาพของงานมันออกมาไม่ดีด้วยนะคะพอประสิทธิภาพมันออกมาไม่ดีนี่เราซวยนะ คนที่ซวยก็คือตัวเรากลายเป็นเราต้องรับผิดชอบทั้งที่บางทีแล้วงานตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่งานที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราก็ได้นึกออกไหมคะเพราะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะเวลาทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีการเป็นคนที่ทำงานเร็วเคลียร์เร็วทำเร็วเนี่ยคือ มันหนีไม่พ้นที่จะต้องถูกคนอื่นโถมงานมาให้นะคะแล้วมันก็กลายเป็นภาระ นะคะเป็นงานที่คุณบางทีคุณทำแล้วคุณไม่ได้อะไรอ่ะเข้าใจป่ะ เป็นงานที่ทำต่อให้ทำสำเร็จก็ไม่ได้อะไรทำไม่สำเร็จโดนด่าซ้ำอีก มันไม่ได้อะไรเลยไงนึกออกป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานก็จะมีประเด็นนี้แหละอย่าใจดีเกินไปนะช่วยเหลือได้ในระดับที่เราทำได้เอาเท่าที่เราทำไหวที่ handle ได้ให้มันหยุดพอเหมาะพอดีนะคะจะดีกว่านะการช่วยเหลือคนมันดีการที่จะพยายามผลักดันให้งานมันจบ ให้แบบโปรเจกต์มันสำเร็จมันก็ดีแต่คุณต้องอย่าลืมว่าทุกคนต้องมีภาระทุกคนต้องมีหน้าที่และมีความรับผิดชอบในส่วนของตัวเองให้ดีก่อนนะคะสิ่งที่เราจะทำได้คือการให้ suggest การให้คำแนะนำการช่วยเหลือมันมีหลายอย่างนะให้คำแนะนำให้กำลังใจอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปทำแทนทำแทนไม่ได้นะเองนะไม่โอเคนะอย่าไปทำแทนอย่าไปรับ เขาอย่าไปรับมีดคนอื่น แบบนั้นไม่ดีอย่าไปแก้ไขงานของคนอื่นให้มันมากนะเขาต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองแบบนั้นจะดีกว่านะคะมันถึงจะถูกทางนะทีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆแล้วมีโอกาสจะได้ไหมเนี่ยถามว่า จริงไพ่ The Empress เป็นไพ่ดีๆนะเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นความท้าทายแบบหนึ่งนะคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะแปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่บอกเรื่องของข่าวดีนะดีนะเป็นข่าวดีแน่นอนว่าข่าวดีที่มันมีมาเยอะคุณอาจจะได้อะไรที่มันแบบหลายๆหลายๆกระแสคือคุณอาจจะส่งไปเยอะไงมันอาจจะกลับเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นก็คุณก็อาจจะต้องเลือกอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ได้งานนะคะมีโอกาสที่จะได้นะแต่งานที่ได้เนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ต้องไปไฟท์พอสมควรก็ได้ไพ่5ดาบมาด้วยนั่นแปลว่างานที่คุณได้เนี่ยตั้ง5ดาบ7ดาบต้องใช้ skill ในเรื่องของทักษะความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง นะคะเวลาเจอปัญหาแล้วเหมือนกับสอบสัมภาษณ์อะเวลาเขาถามอะไรมาตอบไวอะ แปลว่าคุณต้องมี skill ตรงนั้นด้วยนะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ถามมาตอบได้เหมือนกับอับดุลเอ้ย <laughs> ทำอะไรรู้หมดอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ต้องเป็นคำถามที่แบบ ฉลาดฉลาดด้วยนะ นะเป็นคำตอบที่ฉลาดฉลาดด้วยไม่ใช่ตอบแบบทื่อๆมันก็ไม่ได้เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นตัวที่ชี้วัดความสามารถของเรานะคะในการที่แบบมองให้ออกมองให้เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอะไรถ้าคุณสามารถรู้ได้ขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่นี่ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะคะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ